สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาหลบ กลิ่นดินปืนบ้างนะฮะ มาที่เกมนี้นะฮะ Chaos Ring ภาคที่สามนะฮะ ตามจริงแล้วมันก็มีทั้งหมดสามภาคนะฮะ แต่ภาคหนึ่งผมยอมรับว่าผมไม่ได้เล่นนะฮะ ก็ ไม่ไม่ค่อยจะรู้เรื่องเนื้อเรื่องอะไรเท่าไหร่ ส่วนภาคสองผมก็เล่นไปประมาณแค่ครึ่งหนึ่งนะฮะ แล้วก็เล่นไม่ไหวเพราะว่า เนื้อเรื่องนี่ชวนปาดน้ำตาตลอดเวลาเลยฮะ แล้วก็ลองมาดูภาคสามกันนะฮะ ว่าจะปาดน้ำตาหรือเปล่านะฮะ ก่อนอื่นผมบอกกันเลยว่าผมไม่เก่งภาษานะฮะ ก็อ่านซับข้างล่างเอาได้นะฮะ
古の約束を果たすものよ。私の記憶が正しければ、あなたの名前は。
อ่าก่อนอื่นก็ตั้งชื่อก่อนนะครับ ก็ เรียวผาแล้วกัน ก็ไม่รู้จะชื่ออะไรเนาะ
そうでしたね。
โอเค ตั้งชื่อเสร็จแล้วก็
あなたは向かわねばなりません。
ก็ดูเนื้อเรื่องไปแล้วกันนะฮะ โอเคครับ
この青く輝く母なる星、マーブルブルーへと。あなたが何を知り、何を感じ、何に喜び、何にたける、何を得て、何を失うか。そのすべてがこの世界を形成する礎となることでしょう。さあ、目覚めなさい。これはあなたの物語です。
機関室はこの先か。おお、一つ。手向けの花と受け取れ。血に汚れるのは私だけでいい。
イーろくじゅう発令。施設内に侵入者を確認。対象は現在だいななブロックを進行中。総員だいいっ種戦闘配置。繰り返す。イーろくじゅう発令。
この身の海すら力へと変える。この奥が機関室か。
悪いが、マリアイブのもとへ向かわせるわけにはいかない。妻の手を血で汚したくはないんでな。
助けてお兄ちゃん、注意が崖の下に落っこちそうなの。
โอเคครับสำหรับ part นี้ขอตัดจบไว้ตรงไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ก็ เดี๋ยวเจอกัน patch หน้านะครับ สวัสดีครับ